สวัสดีค่ะ เราก็จะมารีวิวมอนเบอรี่ขยายพันธุ์โดยการปักชำนะคะ
ลิ้นลิ้นลิ้นไปเร็วไป
นี่นะคะมอน คืออันนี้จะเอามาปลูกนะ ปักชำมานานแล้วนะคะ หลายเดือนแล้วก็เริ่มจะออกใบอ่อนมาให้เห็น
ได้ด้าน
ไม่ยากนะคะ ก็ตัดมาชึบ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 แล้วก็ชำลงดินปลูกเลย ง่ายแค่นี้แหละ ที่เหลือก็รดน้ำทุกวัน อย่าให้ดินชื้นเกินไป แต่ก็อย่าให้ดินแห้ง อย่าให้มีน้ำขัง ก็ออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็ค่อยไปดูว่าจะปลูกยังไง อันนี้มีหลายต้นมากเลยนะ ประมาณ ยี่สิบกว่าต้นอยู่ในถุงนี้
บายบายไอ้จอน
อย่างนั้นนะ นี่นะคะ ขนาดมันอยู่ในกิ่งชำก็เป็นดอกเป็นผลแล้วนะคะ ไปเด็ดออกได้นะ ถ้าปลูกใหม่ เพราะว่าจะได้ให้เอ่อรากเอาอาหารมาบำรุงในส่วนอื่นๆ ได้ง่ายขึ้นก็อย่าเพิ่งให้เขาเป็นลูกก็ได้นะคะ มาดูกิ่งอื่นๆ เดี๋ยวลองถอดออกมานะคะ นี่ คือยังไม่เห็นรากเลยนะ แต่เขาโผล่แล้วไหนรากไม่มี
เฮ้ย
เดี๋ยวลองดูอันอื่น
สูง
เอาอันไหนดี เอาอันนี้
มี
นี่
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่
ก็ไม่มีรากเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาก็แตกใบได้นะ แปลว่าอะไรไม่เข้าใจ แตกใบได้แบบนี้ก็คือปลูกได้แล้วแหละ ไหนลองดูตัวที่มันมีลูกแล้วสิ ดุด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 
ซื้อ
เอ๊ะ หรือว่าตอนดึงขึ้นมารากเขาจะขาดนะ
เอ้ยบีก็ไม่ดำไปใส่ไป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 
เนี่ย
นี่ไปทางนี้
เห็นไหม เนี่ย แตกใบอ่อนแบบนี้คือปลูกได้แล้ว คือปลูกได้ตั้งนานแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวจะไปดูต้นที่ใหญ่ๆหน่อยนะคะ อันนี้คือขนต้นไม้มาเตรียมจะปลูกนะคะ ก็เลยมาถ่ายรีวิวให้ดู ต้นใหญ่ ใบใหญ่ คือขุดล้อมมาเมื่อเช้านะคะ เอาใส่มาเตรียมจะย้ายที่ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่ง มันเป็นลิ้นจี่ นี่ไง ต้นนี้ก็มาทั้งกระถางเลย ใบใหญ่มาก ฝ่ามือ มอนเบอรี่ เวลาจะปักชำก็ตัดชึบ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 ชำได้เลย โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย